ครับมาสอนถ่ายน้ำมันเครื่องเครื่องเบนซินยี่ห้อ Tomitsu นะครับ ตัวนี้ใช้งานไปสักพักแล้วนะครับ ระยะการถ่ายน้ำมันเครื่องก็อยู่ที่ประมาณ 50 ชั่วโมงถ่ายครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนถ่ายถ้าเครื่องเย็นเราก็สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้สัก1นาทีนะครับ เพื่อให้น้ำมันไหลออกได้ง่ายขึ้นนะครับ ตรงนี้เป็นน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วหาภาชนะมารองนะครับ ใช้ประแจเบอร์10นะครับ ขันน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องออก ถ่ายน้ำมันเครื่องเก่าออกให้หมดนะครับ เปิดฝาตรงที่เติมน้ำมันเครื่องออกด้วยครับ รอจนน้ำมันเก่าไหลออกจนหมดถังนะครับ ขันน็อตรูปิดน้ำมันเครื่องเข้าไปที่เดิมครับ ขันน็อตเข้าให้แน่นนะครับ เสร็จแล้วเติมน้ำมันเครื่องใหม่เข้าไปที่ 0.6 ลิตรนะครับ ใช้เป็นตัวน้ำมันเครื่องเบนซิน 4 จังหวะนะครับ เติมให้ได้ระดับประมาณปากรูครับ และการดูแลทำความสะอาดกรองอากาศนะครับทำการถอดกรองอากาศออกมานะครับ คลายน็อตออกในตัวนี้จะมีฟองน้ำ2ตัวถอดฟองน้ำออกมาเลยครับ เป็นตัวที่1และตัวที่2นะครับ และเป็นฟองน้ำกลมนะครับ และถอดตัวฐานของกรองออกมา และนำถุงพลาสติกที่สะอาดคลุมไว้ก่อนนะครับ และนำฟองน้ำทั้ง3ตัวที่เราถอดออกมาทำความสะอาดด้วยน้ำมันเบนซินนะครับ และทำการบีบเพื่อไล่สิ่งสกปรกออกนะครับ ตัวนี้ห้ามขยี้นะครับ เดี๋ยวฟองน้ำขาด ครับก็ล้างทำความสะอาดฟองน้ำทั้ง3ตัวให้สะอาดเลย และนำไปตากแดดให้ฟองน้ำแห้ง ถ้าหน้างานฝุ่นเยอะๆนะครับ แนะนำเติมน้ำมันเครื่องลงไปทุกช่องเลยนะครับ แต่ตัวนี้ผมเอาไว้สูบน้ำนะครับ หน้างานไม่ค่อยมีฝุ่นก็จะแค่ทำความสะอาดเฉยๆ แล้วนำตัวฐานมาประกอบนะครับ ใส่เข้าไปให้ลงล็อกและนำฟองน้ำกลมมาใส่ ตัวนี้จะมีฟองน้ำ2ตัวนะครับ ให้เราใส่ฟองน้ำที่บางลงไปก่อนนะครับ ตามด้วยฟองน้ำอีกตัวนะครับ เสร็จแล้วเอาไปประกอบแล้วขันน็อตล็อกนะครับ หมุนน็อตเข้าตามเข็มนาฬิกานะครับ นำฝาครอบมาใส่และหมุนเกลียวล็อกให้แน่น ก็เป็นอันเสร็จครับสำหรับการทำความสะอาดกรองอากาศ ส่วนการดูแลตัวคาร์บูเรเตอร์นะครับ ถ้าเราจะหยุดใช้งานนานๆนะครับ ให้เราปิดก๊อกน้ำมันนะครับ และขันน็อตเบอร์10เพื่อถ่ายน้ำมันออกจากตัวคาบูให้หมดนะครับ วิธีนี้จะช่วยให้คาบูไม่ตันนะครับ เราจะไม่ต้องล้างคาบูบ่อยนะครับ เวลาใช้งานก็จะสตาร์ทง่ายเหมือนเดิม เสร็จแล้วก็ขันน็อตล็อกให้แน่นเหมือนเดิมครับ